อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนหลังจากที่คาบที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเอ่อเพลงแขกบรเทศสองชั้นในท่อนที่หนึ่งไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในท่อนที่สองกันดีกว่า ท่อนที่หนึ่งครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ จิ้มทีละตัวก่อนนะคะ เพื่อเป็นการง่ายต่อแล้วก็สะดวกต่อเราด้วยเนาะอ่ะลองค่ะ อุ้ยย้ายไปเอาใหม่เอาใหม่ อันที่หนึ่งก่อนนะคะ อันที่หนึ่งก่อนนะคะ ท่อนที่หนึ่งก่อน ซอน ลาลาลา โด ลาลาลา ซอนซอนซอน ลา ซอน มี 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 ลาซอนมีซอนมีเลโด ซอน โด โดเรมีซอนลาซอนมี เร โดอีกรอบนึงนะคะ ซอนลาลาลา โด ลาลาลาซอนซอนซอนลาซอน มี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 ลาซอนมีซอนมีเลโดซอนโดโดเรมีซอนลาซอนมี เล โด หลังจากที่เราท่องท่อนหนึ่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาท่องท่อนสอง ท่อนที่สองนะคะ ท่อนที่สองเราเริ่มด้วยการจิ้มทีละตัวก่อนดีกว่า เพื่อจะ ให้นักเรียนได้ฝึกฝนในการท่องโน้ตเพลงนะคะ ท่อนที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาท่องพร้อมกันนะคะ มี มี เห็นไหมท่อนที่สอง มี เร โด หมายความว่ายังไงคะลูก จำได้ไหมเอ่ย มีเสียงสูงนะ มี เร โด อย่าลืมนะคะ มีจุดด้วยนะ เวลานักเรียนจดใส่ในสมุดของนักเรียน นักเรียนก็ต้องมีจุดด้วยเนาะ อ่ะ ท่อนที่สองค่ะ มี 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 เล เล โด เล โด ซอน ลา โด ลา ซอน มี เล มี ซอน ลา เล โด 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 เล ลา ซอน มี ซอน มี เล โด ซอน โด โด เร มี ซอน ลา ซอน มี เล โด อีกรอบนะคะ มี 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 เล โด เล โด ซอน ลา โด ลา ซอน มี เล มี ซอน ลา เล โด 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 เล ลา ซอน มี ซอน มี เล โด ซอน โด โด เร มี ซอน ลา ซอน มี เล โด เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะไปฝึกซ้อมท่องโน้ตเพลงตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งจนถึงท่อนที่สอง ท่อนท่องละสองรอบ ถ้านักเรียนได้ท่องที่ท่อนที่สองแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเรียนออนไซต์ คุณครูจะขออนุญาตให้นักเรียนมาสอบกับคุณครูทีละคนนะคะ ด้วยเพลงนี้เนี่ยแหละ ท่องตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งจนถึงท่อนที่สอง ทีนี้เรามาลองดูนะคะ ท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองนะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฝึกท่อนที่สองนะคะ ฝึกท่อนนี้ แต่ว่าถ้าใครได้ท่อนนี้แล้วปุ๊บ ให้นักเรียนเริ่มตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งจนถึงท่อนที่สองเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองท่อนที่หนึ่งแล้วก็ลงมาท่อนที่สองพร้อมๆกันนะคะ เอาสีแดงดีกว่า โอเค เดี๋ยวเตรียมความพร้อม จิ้มทีละตัวดีกว่า ถ้านักเรียนจิ้มที step ที่สองกับ step ที่สามมันจะยากเกินไปเนาะ เอา step แรกก่อนดีกว่า จิ้มทีละตัวนะคะ อย่าลืมว่าถ้ามันมีจุดสีแดงจุดขีดขีดแบบนี้ แสดงว่าไม่มีตัวโน้ตให้นักเรียนจิ้มเป็นจังหวะว่างไปเลย โอเค ทีนี้ท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองพร้อมกันนะคะ ซอน ลา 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 โด ลา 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 ซอน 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 ลา ซอน มี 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 ลา ซอน มี ซอน มี เล โด ซอน โด โด เร มี ซอน ลา ซอน มี เล โด มี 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 เล โด เล โด ซอน ลา โด ลา ซอน มี เล มี ซอน ลา เล โด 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 เล ลา ซอน มี ซอน มี เล โด ซอน โด โด เร มี ซอน ลา ซอน มี เล โด โอเค เดี๋ยววันนี้ฝากงานหนึ่งงานนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนท่องท่อนที่สองเสร็จปุ๊บ สำหรับนักเรียนป ห้า และป หก คุณครูขออนุญาตให้นักเรียนท่องท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สอง เป็นคลิปส่งคุณครูนะคะ ส่วนนักเรียนป สี่ นะคะ ให้ฝึกซ้อมท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สอง เดี๋ยวเราเรียนออนไซต์มาเจอกันแล้วเดี๋ยวคุณครูจะฝึกซ้อมหนูอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะสอบอ่านโน้ตกันค่ะ วันนี้พอแค่นี้ขอบคุณนะคะ